อ่ะสวัสดีนะครับ เริ่มแล้วนะครับผมหลังจากที่รอมา น่าจะ เกือบทั้งวันนะครับ เริ่มวิ่งกันเล่นแล้วแหละ ช่างปอน เจอกันอีกแล้วนะครับ เกียร์โฟนะครับผม สีส่งเสริม นี่อีกคัน โอ้ สุด อ้าว สวัสดีครับ อันนี้รถใครนอเนี่ย วันนี้อยู่ที่หันคานะครับหนองปอ อ่า จังหวัดชัยนาทนะครับ โอ้แรงมาก แรงระเบิดนะครับ <laughs> เมื่อกี้ไป บางละกำนะครับ ของช่างปอนไปก็ รู้สึกว่าจะระเบิดไปหนึ่งตัวเนาะลูกติดนะครับก็ไม่เชิงระเบิดนะครับ คนนวลถือกล้องผมยาวคือสวิต พี่สวิตคำสินนะครับ เพิ่งเคยเจอกันครั้งแรกนะครับ นี่ <laughs> ฝากติดตามผลงานให้พี่เขาด้วยนะครับ สวิตคำสิน <laughs> เดี๋ยวรอเลิกรอยามนะครับ วันนี้มีของรางวัลด้วยนะ พี่เอ ของรางวัลเป็นอะไรวันนี้ ของรางวัลเป็นอะไร
ฮะ
ของรางวัล
พ่อเข้าไปแล้ว
เอาไปแล้วเหรอ
พ่อช่างหนุ่มหันคา
หนุ่มมันคา
รางวัลรางวัลทางตรงได้ไอดี
เป็น อ๋อ
ทางวนได้ทอยเสีย
อ๋อของหนุ่มหันคา โอเค
ช่างหนุ่มมาให้เมื่อเช้า
อ่าช่างนมนะครับก็ขอบคุณมากนะครับช่างนม สำหรับอ่าท่อช่างนมหันคานะครับ ก็มีรถมาหลายสำนักนะครับ เบลสปริงซิ่ง แล้วก็โดลอนเกาะแสงจันทร์ก็มานะครับ ไปเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับอันนี้อ่าแดงดีเซลนะครับ ทางด้านของแดงดีเซลแล้วก็ช่างเบียร์แกมซิ่ง ก็มาด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวพาไปดูเบลนะครับ โอ้รถเยอะนะครับ รถเยอะรางวัลน้อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ
เปิดข้าง
ทักทายช่างเบลหน่อยนะครับ สวัสดีครับป๋า โอ้วันนี้มาครบทีมเลย
โทษนะครับ
จากชุดใหญ่มาเลยอ่ะ
เอามาลองครับ
มาลองใช่ไหม วันนี้ช่างเปิ้ลเข้ามาด้วยนะ เอาเขาเห็นเขาบอกว่าจะโอเพนเลยหรือเปล่า น่าจะสูสี
ไม่แน่ใจครับ
<laughs> ไม่แน่ใจ เออแรงๆก็ไล่ๆเรียกกันอยู่แล้วนะครับสำหรับเทพมงคล โอ้ เอาเครื่องมาเยอะมาก โอ้สวิตก็มาอีกแล้ว <laughs> สวิตกำสินนะครับ ชุดเดิมนะครับสำหรับช่างเบล เจอสนามไหนก็ เหมือนเดิมนะครับชุดเดิม อ่าเสื้อตัวนี้เลยนะครับ เสื้อแดงแล้วก็กางเกงลายนะครับเหมือนเดิมเป๊ะ เอ้ยนี่นะครับทางโค้ง มาแล้ว แรงมาก จูเนียร์นะครับ ก็เจอกันทุกสนามนะครับสำหรับ เบลสปริงซิ่งนะครับ เจ้าสำนัก ขายสปริงนะครับขายดีมาก ลองดูหน่อยนะครับคันนี้ เออ เสียวตามกันนะครับ สำหรับวันนี้ของรางวัลก็เป็นของช่างหนุ่มหันคานะครับ อ่าสำหรับทางตรงได้ ไอ ดี นะครับได้ท่อ ไอ ดี แล้วก็สำหรับทางบนก็ได้ท่อไอเสียนะครับคอยดูนะครับว่าใครจะได้ของรางวัลสำหรับวันนี้นะครับ ลองดูสักหน่อยนะครับผม ปล่อยตัวไปแล้ว เทสคันเดียวนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวหลุด มาแล้วมาแล้ว โอเคใช้ได้นับแรงเหมือนเดิม ยังแรงเหมือนเดิมนะครับสำหรับอูเทพมงคลแรงมาก อ่ะเดี๋ยวเราไปดู อ่าทางโดนะครับ เดี๋ยวขอดูสี่คันนี้นะครับแป๊บหนึ่ง ทางค่อนข้างไกลนะครับ สูสีกันทุกคันนะครับวันนี้มีทั้งสเต็ปย่ำนานะครับแล้วก็โอเพนเลยนะครับ โอ้แรง หูม่วงนะครับ แรงมาก รู้สึกว่าแสงจันทร์จะมาแล้วนะครับ โอ้โหแรงมากอันนี้คือรถ จากทางช่างเปิ้ลนะครับ อันนี้น่าจะพี่บอยนะเป็นคนขับ โอ้โห แรงมากนะครับ เจ้านี้ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องรถแรงนะครับผมแสงจันทร์อาจจะไกลหน่อย ก็เดี๋ยวอาจจะไม่ได้พาไปนะครับ อันนี้ น่าจะ ช่างโดนะครับ ตอนนี้ทำอะไรไม่รู้ สวัสดีครับป๋า สงสัยจะไม่ได้ยิน ทำอะไรพี่โดเนี่ย พี่โด สวัสดีครับทำอะไรเนี่ย
ได้หน่อย
ดูไม่ได้ใช่ไหมตอนนี้ถ่ายไม่ได้ ถ่ายไม่ได้ใช่ไหมตอนนี้ เป็นความลับ อ๋อนึกว่าจะเป็นความลับของอูนะครับ <laughs> โดลันเกาะนะครับ สงสัยกำลังไล่แผ่นชิมหรือเปล่าหรือว่าโยนน้ำมันนะครับ อ่ะโดก็มาเนาะ นี่คนขับของช่างโด <laughs> พี่บอยมาปะเนี่ย
มากลับแล้วครับ
กลับไปแล้วโอเคแกไม่ได้ขับแล้วเหรอ
ครับครับ
ขับอยู่ใช่ไหมหรือว่าขับแต่ในสนาม
ในสนาม
ขับในสนามควายเหล็กอย่างเดียวโอ้สุดยอดมาก ยังตามหาช่างจิ้มไม่เจอนะครับ ช่างจิ้มในแกเป็นคนที่ว่าชอบ อันนี้นะครับ <laughs> ชอบซุ่ม โอ้รถสวยมากเอวอ่อน อันนี้รถช่างปอนนะครับ ไปโอเคนะครับผมเดี๋ยววิดีโอชุดนี้จะ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ งั้นก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับสวัสดีครับ